ไปไสล่ะ
มื้อนี้ไปตกปลากับยิงนกเด้อ
ไผพาไป
ลุงพี่ ลุงพี่
ลูกพี่ โอ้ ลูกพี่พาไป
ครับ
ไป ย่างตามลูกพี่ไป พุ้นน่ะ ปืน โอ้ <laughs> หลบ หลบ
หลบ อันตรายนะเนี่ย ลูกปืนมันมีกี่ลูกอ่ะ มีหลายลูกได้นี่
อ่ะ
ลุงพี่ ลุงพี่
ลูกพี่ ลูก ปัง <laughs> เดิน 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 เดิน
ขอยิงอีกทีได้ปะ ยิงดิ
ไป ไป เดินตามลูกพี่ไป พูดไหม เธอพูดสิ ลูกพี่รอด้วย
ลูกพี่ ลูกพี่ รอด้วยครับ ครับ
อ่ะ โอเค
ขอโทษนะ
ไป ไป
สายตานะ สายตาน่ากลัวมากเลยลูกพี่
เฮ็ดหยังหั่นน่ะ คือด้านได้แท้
ตกปลาอยู่ 3 ชั่วโมงแล้ว บ่ได้จักเทื่อ โอ้ย ปลาเอ้ย กินเป็ดข่อยแด้ ข่อยอยากกินปลาเด้ หิวข้าวเด้ โอ้ย พอแล้ว ปลา สาธุ พุ้นน่ะ
เงียบ
โอ้ย เงียบเก็บ พุ้นน่ะ โพดพอแล้ว มีปลาไหมเนี่ย
มี
โอ้ย